ไม่รู้เลยว่าในห้องเก็บงานจะมีใครนั่งฟังอยู่บ้างนะครับ แต่ก็เข้าใจ เดียวกัน แล้วก็เคยต่อสู้ร่วมกันมา รวมถึงทุกวันนี้ รุ่นที่ถัดจากผมไป จริงๆก็ต้องบอกตรงๆว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสพูดคุยตัวต่อตัว ต้องมาพูดคุยกันผ่านวิดีโอนี้ก็ตามนะครับ ดีใจมากเลย ติดต่อมาจากคณะผู้จัดว่าอยากจะให้พูดถึงเหตุการณ์วันที่ 10 สิงหา เมื่อปี 2563 ที่พวกเราแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรวมถึงกลุ่มนักเคลื่อนไหวต่างๆในธรรมศาสตร์ ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ 10 ข้อนะครับผม สะท้านฟ้า เพราะว่าเป็นการกล่าวถึงปัญหาสถาบันกษัตริย์อย่าง ครอบคลุมเต็มรูปแบบ เป็นครั้งแรกๆนะครับ ที่มีการพูดในเมืองไทย ท่ามกลางคนหมู่มาก ผ่านไปแล้ว 5 ปีเร็วเหมือนกัน เห็นตกใจอยู่ว่า 5 ปีที่ผ่านมานี้ก็เห็นว่าเป็น 5 ปีที่ชีวิตรวมถึง นะครับผม โดยเฉพาะชีวิตของคนที่อยู่ในกระบวนการ 3 นะครับ บางคนก็ต้องสูญเสียอิสรภาพ อย่างเช่นพี่อานนท์และคนอื่นๆที่ยังอยู่ในเรือนจำ หวังว่าพี่อานนท์ซึ่งเขาก็ได้ประวารณาตัวเป็น หวังว่าพวกเขาจะพี่อานนท์จะไม่ต้องรับบทเป็นเนลสันแมนเดลาอีกนาน แต่พี่เขาได้ทุกคนและทุกๆคนที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้ก็ได้อิสรภาพออกมาโดยเร็ว และอีกหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วย อย่างที่ทุกคนอาจจะทราบ ชีวิตใหม่ในแดนอื่นนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆสำหรับผม ผมก็ยังเป็นผมคนใดที่นึกถึงประเทศไทยและนึกถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับ แต่ถึงอย่างไร ผมภูมิใจฮะผมภาคภูมิใจที่ได้เป็น โดยเฉพาะยิ่งในการจัดงาน 10 สิงหานะครับ เป็นสิ่งที่ 10 สิงหาคม 2563 เนี่ย ในภายภาคหน้าจะเป็นวันสำคัญที่ไทยมาศึกษาประวัติศาสตร์การเมือง ไทยในช่วงประยุทธ์หรือช่วง นับวันนี้เป็นหนึ่งในวันประวัติศาสตร์นะครับผมเพราะเป็นวันที่อย่างที่ผมบอกมีการ เพดานนะฮะมีการนำเสนอปัญหาของสถาบันกษัตริย์สถาบันที่ทุกคนก็รู้ว่ามีบทบาททางการเมืองนะครับผม มามากแต่ก็ ผมมองว่าการพูดการออกมาวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน ของความขัดแย้งระหว่าง อนุรักษ์นิยมและก้าวหน้าในช่วง 2550 คือถ้าเรียกกันภาษาปากก็คือการขัดแย้งระหว่าง มานานมากและทำลายอนาคตประเทศไทยมานานมากนะครับตั้งแต่รัฐประหารปี 49 การสลายการชุมนุมปี 2553 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ทำรัฐประหารปี 2557 ต้องช่วยกันจำนะฮะ เราต้องช่วยกันจำอย่าให้คนคนนี้ลืมไปว่าอย่าให้ผู้คนลืม ไหน ซึ่งในแต่ละครั้งที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง ของสถาบันกษัตริย์ เผยออกมาเรื่อยๆนะครับผม จนมาถึงปี 2563 ผมก็คิดว่า นะครับผมคือยิ่งเสื้อเหลืองเสื้อแดงที่ผ่านมารัฐประหารฆ่าล้างทางการเมืองกัน ของปัญหา และในปี 2563 แก่นกลางของปัญหานี้ก็ อย่างชัดเจนนะฮะยังเคยคุยกันในหมู่เพื่อนมาก่อนว่า เถียงกันในสังคมเรื่อง พอประยุทธ์ยึดอำนาจ และผมคิดว่าในปี แต่ก็ความคิด ของคนหลายคนมันก็ชิฟ ผมก็เลยคิดว่า ปี 63 ซึ่ง 10 สิงหาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบทหมายสำคัญเนี่ยฮะก็เป็น นะครับผมของสถานการณ์วิกฤตการเมือง 550 และมันก็เป็นฉากเปิดของการต่อสู้ทางความคิดทางการเมือง คมกว่าเดิมเพราะว่าประเด็นปัญหาตอนนี้ทุกคนก็ กลุ่มคนกลุ่มไหนที่ มีอำนาจที่สุดแล้วก็เข้ามาวุ่นวายกับการเมืองขัดเสียงขัดเจตจำนงประชาชนมากที่สุด ทีนี้ผมก็คิดว่า หลายๆคนก็ ที่เปลี่ยนความคิดคน ไม่กลับไปคิดเป็นเหมือนเดิมหรืออะไรก็ มันมีกระแสฝ่ายขวา กลัว คือ เสียงวิจารณ์ ได้ในช่วงปี 2000 นะครับผม 10 สิงหามันทำให้คนไทย เป็นคำปลอบมันเป็นคำปลอบประโลมมันเป็น คุณูปการทางความคิด ของ เมืองไทยจะยังไง คือ ที่เราปฏิเสธกันไม่ได้คือตลอดหลาย เมื่อ 2500 อะฮะก็ผ่านมา 60 กว่าปี ละไว้ในฐานว่า จริงแล้วสถาบันกษัตริย์จะเข้ามามีบทบาทหรือไม่อย่างไร ถ้ามีบทบาทก็จะต้องไม่พูดถึงบทบาทนั้นถ้าไม่มีบทบาทก็ไม่ พูดถึงไม่ได้ อยู่ในสถานะต้องเชิดชูอย่างเดียวไม่เชิดชูก็ไม่ได้ด้วย นะฮะว่า กลุ่มคนที่รู้สึกว่า หรือ เชิดชูหรือเฉลี่ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็มีตัวตน ห้ามไม่ได้ นะครับ ผมคิดว่า ซึ่งเราจะพูดกันในเรื่องถัดไปเนี่ยแต่ความคิดเรื่องของสถาบันกษัตริย์ มนต์ขลังทั้งหลายที่ อยู่ในขาลงเหมือนเดิมนะฮะจริงๆในตัวสถาบันก็มีน้อยลง นะฮะไม่ได้หรืออย่างน้อยที่สุดคือมัน เทียบกับสมัยก่อน คือผมจะ ชี้ชวน ห่างๆบ้างนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เหมือน อพยพของประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยฝ่ายขวาเขาซึ่งอาจจะพูดได้ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามทางความคิดฝ่ายตรง ขบวนการปี 2563 เนี่ยมันคิดขึ้น เพื่อสู้กับกระแส พันธมิตร สลิ่มกปปสสลิ่มเชียร์ประยุทธ์สมัย แก่นกลางของไอเดียความเป็นสลิ่ม สถาบันกษัตริย์นะฮะ ธิปไตย กระบวนการปี 63 ฝ่ายซ้ายเราได้ใช้ ใหม่เพื่อ เป็นความคิด